กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชนสเต็ปโยก Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้เราก็มากับ Florentino เจ้าชายโรมันนะครับ อ่า skin ที่ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยอะ ทำไมถึงไม่มีคนเล่นเลย skin เนี่ยข้าไม่เข้าใจเลยอะ ข้าก็มีตัวตนอยู่มานานแล้วแต่ทำไมถึงไม่มีคนเล่นอะข้าไม่เข้าใจอะ เดี๋ยวเกมนี้ข้าจะต้องฉายแสงซะหน่อยว่าไงอเลนอ้าวโอ้โห โอ้ยเฮียนี่มันตายยากจังวะ อืมตายยากเหรอตายยากเหรอ แม่ ต้องออกตัดเลือดแต่มั้งผมว่าเกมเนี้ย จริงอะชนอันเลนทีไรเนี่ยแม่งโอ้โหตีมันพักนึงอะเออ ต้องบวกกับมันพักนึงนะครับถ้าเจออันเลนนะ เดี๋ยวเราต้องรีเลือดก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวอยู่นานไม่ปลอดภัยนะครับผมเออ แล้วเกมนี้เนี่ยทีมตรงข้ามมันมีอลิสเตอร์ด้วยนะครับผมตัวจับนะ ซึ่งเป็นตัวที่ฟอร์เรนไม่ชอบนะครับผมใน teamfight แต่ถ้ามันอยู่คนเดียวมันเจอแน่ครับอืม แต่ว่า เราก็พยายามเข้าดีๆนะครับผมไปมาดิครับผมอะไรเนาะมาดิ กูมี ulti แล้วนะ เอ้ยเก็บดอกอะไรครับพี่อ่ะเออเฮ้ยทำอะไรวะนะโอ้โหฟอร์เรน เจ้าชายโรมันทำอย่างนี้ไม่ถูกนะเออ ดอกก็อยู่ดีๆตรงๆทำไมเก็บไม่โดนนะฮัลโหลเอออะไรวะน่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรไม่กลับบ้านอ่ะสวยดิ โดนนะน่ะ โดนนะ รอเพื่อนนะครับผม แล้วจะป่าอันติเข้าหน้าไปดิครับผมมาเลยโดดมาดิ มาเลยครับ โอ้โห กลายเป็นดอกบัวครับเออ ลิเลียโคตรแรง ลิเลียน่าเนี่ยมันเป็นตัวที่โป๊กแรงนะครับผมชอบนะถ้าคนเล่นเป็นนะ ข้างบนเนี่ยแม่งบวกกันยับเลยเว้ย แต่ดีแล้วนะครับ เมดมันไม่มาเติมเราเป็นอะไรที่ดีนะ มันเป็นอะไรที่ดีสำหรับเราอ่ะ เราก็นวดกับอาเลนไปก่อนนะครับแต่เหมือนข้างบนจะมีประเด็นเราต้องขึ้นไปช่วยนะครับจังหวะนี้เฮ้ย แล้วผมมาแล้วแล้วตัวจับมันอยู่แม่งจ้องกูละกูรู้เลย เลียมานะครับรอเมดมานะครับผมเราค่อยเข้านะ โอเคครับมาพร้อมแล้วนะครับจังหวะนี้ยังไงดี แม่งจะสาวกูแล้วกูรู้นะมึงจะดึงกูอะเอ้ยดึงไม่โดนนะยังไงดี ต้องให้มีหน้าไปเปิดนะครับผม เฮ้ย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  ไอแว่นว่าไงแว่นสกิดแว่นไปก่อนนะอ้าแว่นกระโดดไปไหนอะฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดแล้ว จังหวะนี้มันเปิดไปแล้วนะครับแล้วผมตามนี่ ยังไง ดอกกูอยู่ไหนวะเอาเอาตัวไหนก่อนดีวะเนี่ยกูเฮ้ย เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันหลุดมาไกลๆเนี่ย มาไอ้นี่ flicker ตามมาปาดอกไม่ถึงแล้วโดนดึงเข้าป้อมชิปหาแล้วครับผมจังหวะนี้กูแตก โอ้โห แก๊กแม่งจังหวะดีชิบหาย ไอ้เราก็อุตส่าห์รอจังหวะสวยๆแม่ ผมว่าแก๊กเนี่ยเดี๋ยวแม่งต้องเจอผมนะ late game เออ ผมไม่ค่อยชอบหน้ามันแล้วว่ะตอนเนี้ย แต่ขอขอนวดหน้าไอ้แว่นก่อนไอ้แว่นสีชมพูเฮ้ยเพื่อนมาแล้วผม ulti ไปก่อนนะครับผม ก็มาดิครับโอ้โห แม่งเอ้ย น่าจะไปต่อได้อีกนิดนึงว่ะ เสือกโดน true damage ไงเออ เดี๋ยวรอดาบกัน damage ก่อนนะอืม ผมว่าเกมนี้เนี่ย อืม เราจะชนะไหมวะเฮ้ยมันต้องสู้ได้ดิวะ ตัวเรามันน่าจะสู้ได้นะ late game อะหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ต้องวัดกันดูนะ ว่าไงไอ้แว่น หืม skin นี้ผมชอบนะสวยดีนะครับ แต่มาดิครับผมแต่ โอ้โหกูตายอีกแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยไอ้ชิบหายมือลั่นโอ้โห กูจะลาก ulti ออกแม่งเอ้ย เสือกว่าลากลากไม่หลุดไงลากไม่โดนนะมันเลยไม่กด re skill ไง score kill ตอนนี้ score kill ตามอยู่นะครับผมสอง kill นะ ส่วนป้อมนี่ก็ พอๆกันนะครับผม ไม่มีใครมาบนนี้เราก็รีบเคลียร์นะครับ mage มันอยู่กลางนะ สังเกต mage มันบ่อยๆนะครับผมถ้ามันไปเติมเลนไหนแสดงว่าเลนนั้นเนี่ยมันต้องมีประเด็นนะครับผม ว่าไงแก๊ก ตบแก๊กก่อนเลยแล้วกันแล้วแม่งมาแล้วไงแล้วแม่งจับกูแล้วด้วยแล้วกูอยู่คนเดียวแล้วกูสู้นะครับผมจังหวะเนี้ยเป็นงานแล้วกูสู้ไง สู้แล้วจุดจบกูก็เป็นแบบนี้ไงเออ รู้อย่างนี้ผมเปิด ulti ลำแม่งตั้งแต่ทีแรกดีกว่าว่ะ ไม่น่าเลี้ยงเลยโอ้โหชิบหายแล้ว เอาเลยมีหน้า เฮ้ยมันจับแล้วเปล่าจับแล้วนี่ จับแล้วก็ตายเลย มาดิครับไปไปต่อ ยังไงดอกอยู่ไหนวะฮัลโหล ตาย ก็มาดิครับเฮ้ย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 โอ้โดนยกแม่งเอ้ย ทำไมมันไม่วิ่งไปเก็บดอกนั้นแล้ว โอ้เจ้าชายทำไมทำอย่างนี้แล้วบนกูแตก เฮ้ยเจ้าชายนี่ ไม่ไหวเลยว่ะ skin นี้โอ้กากเกินฟอเรนบอกมึงเอาอีกแล้วนะมึงโทษกูอีกโอ้โหว้าวโอ้โหโดนขาด ulti แล้วกูตายกันใช่ไหมเนี่ยกูเพิ่งเกิดมากูยังไม่ตายกูสู้ แล้วแม่งมาแล้วกู flick หนีก่อนโอ้โหกูไม่น่า flick เลยอย่าเสีย flick ฟรี ลูกนี้ผมยืนมอบดีกว่าวะเนาะเออ เฮ้ยทำไมผมไม่ยืนมอบวะ ผม flick ทำไมวะ โหป้อมกูแตกกันหมดแล้วงานหยาบแล้ว หืมหืมต้องให้มีหน้ารับให้เรานะครับผม เราต้องรอเมดมันจับนะ มันมันก็ไม่จับสักทีอะดูดิ ไม่เป็นไรมันมีคนหลุดมาข้างหลังช่วยเพื่อนก่อน เออโอเคเพื่อนรอดนะครับผม โหอาเลนแม่งโคตรฟรีเลย อาเลนแม่งตีป้อมฟรีเลยเกมนี้ผมจะออกหมัดหมัดเฮอร์คิวลิสนะครับผมเอาไว้แบบ ยื้อใน fight นะ ถึงเราจะเจอตัว true damage เนี่ย ก็ใช่ว่าเราจะตายเสมอไปนะเพราะว่าเราจะดูดเลือดสวนเหมือนกันนะครับผม เราได้ดูดเลือดสวนเหมือนกันนะ แต่ว่า แนะนำให้มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะครับผม แบบนี้เปิดได้นะ mage มันไม่เห็นนะครับ mage มันไม่โผล่นะ แล้ว mage มันโผล่นะ แล้ว mage มันโผล่นะครับผมแล้วผมจะทำยังไงดี เพื่อนเพื่อนถ้าเพื่อนตามเนี่ยผมรับให้ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะตามหรือเปล่า มาดิฮันแน่ อันเลนเนี่ยมันจ้องจะโดดแต่เทลนะผมเห็นนะเออ พยายาม ยืนหน้าๆไว้นะครับ อย่าให้มันเข้ามาถึงตัวหลังเราได้นะ เราต้องทะลวงไปหลังมันเฮ้ยแล้วมันดึงโดนกูแล้ว ผมอันติไปก่อนไง เอาแม่งก่อนเลย โอ้โหอะไรวะ โอ้ดอกไม่โดนอีกแล้ว เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันเออ เฮ้ยไวโอโอ้โหแม่ง หืม เออตีมันไป แก๊กเหรอมึงใช่ไหม ก็มาดิอันติกู แล้วเอ้ย เออแล้วอันติกูมาแล้ว ก็มาดิครับ มาดิ แก๊กเหรอ หืมแก๊กเหรอ เฮ้ยโอ้โหปลาดอกอย่างนี้โอ้ฟิกก็ไม่ได้ด้วยโอ้โหสตันรัวๆเลยกูโอ้โห อย่าเล่นนะครับ skin เนี้ยกาก เป็น skin ที่กากที่สุดที่ผมเล่นมาละ เออ skin โคตรกาก โอ้โหอลิเตอร์แม่งหายปากดีแก้ว เจอนี่มึงเจอแพนด้ากูนี่ชนะยังเย้เอาแล้ว skill เริ่มมาครับผม เฮ้ยกูเอาแม่งก่อนเลยเนี่ยไอ้เหี้ยน่ะแม่ง หืมหืม หืม เปรี้ยวนะเหรอเออเออมันตายแล้วสวยนะครับผม ได้หมดครับ ไวโอแม่งจะเล่นป้อมล่างชิบหายแล้ว เราต้องกลับไปเคลียร์ wave ก่อนนะเพราะว่า ป้อมเราไม่มีนะ ยังไงได้เออตบมันไป โอ้คีแม่งเดินเร็วจังวะ เฮ้ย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  ไอตัวเมกาเนี่ยอันตรายนะไอกันดั้มเนี่ยแม่งตีแรงจัดนะครับ แหมอลิสเตอร์เนี่ยมันอ่ะแหม เกมยังไม่ชนะไอ้หนุ่มใจเย็นมีบอกหายด้วยนะ แพนด้าเราก็สวนไปเลยนะครับผมชนะยังครับว่า อะไรชนะยัง แก๊กบอกเดี๋ยวรอเกิดก่อนนะเออ ไม่รู้จะเกิดกี่โมงนะครับแก๊กอะ เฮ้ยดังดิเพื่อน เทลมาฮัลโหล โอเคตีไปก่อนครับผม ตัวพลิกเกม ก็อตสเลเยอร์ เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าล่อมันมาดิเฮ้ย โอเคเราได้แล้วนะครับ เอาได้นะถ้าจะบวกอะ มาแล้วเนี่ยยืนรับให้ ถ้าไม่บวกเราก็กลับไปเคลียร์นะครับผม พยายามดัน wave ให้มันสูงๆไว้นะครับ เพื่อเราจะได้แบบ เวลาเรา fight เราจะได้เล่นง่ายนะ รอเราเกิดก่อนนี่ รอแก๊กเกิดก่อนนะครับโอเค ใครอย่าไปรอ ขอแค่อันติโดนนะครับผม แล้วก็เก็บดอกอย่าพลาดแค่นั้นแหละ ตอนนี้ไวโอกิ้งไปแล้วนะ ตามครับผม อ่าจับเหรอตายไม่รอดหรอกเนี่ย จับจังเลยเหรอจับเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหว่าวอีกแล้วกู กูว่าวอีกแล้ว แม่เดี๋ยวรีเลือดก่อนนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอมาแบบนี้อันติเรามาแล้วนะ อันติกูเอามึงก่อนเลยแล้วกันรอเกิดใช่ไหม เกิดยังอ่ะหืมหืมเกิดกี่โมงอ่ะ จะเกิดกี่โมงครับพี่แก๊ก หยานไปไหนวะ น่าจะกลับบ้านนะปล่อยมันนะครับผมเรา เราขึ้นบ้านเลยครับผม เราเยอะกว่านะ เรามีมีหน้าเกี่ยวนะครับ ดูดิมันจะทำอะไรได้ เต้นสวนไปเดมาเดเรียบร้อยแต่ headshot นี่เต้นเยาะเย้ยไปทิ้งเขาเรียก ท่าเต้นเยาะเย้ยของ Florentino นะครับผม ซึ่งเมื่อไหร่มันจะกลับมาขายอีกก็ไม่รู้นะ วันนั้นผมเห็นพอดีเลยนะผมก็เลยไอ้นี่ จังหวะกดเข้าไปร้านค้าพอดีไงเก้าสิบเก้าคูปองหวานเจี๊ยบเลยนะครับ แล้วเหมือนมันจะมาวันเดียวด้วยนะ ผมก็เลยไม่ได้จัด ไอ ดี ลองเลยแม่ นึกว่ามันจะมาหลายวันเข้ามาอีกวันหนึ่งแม่งหายไปแล้วโอ้โหโคตรเสียดายนะครับผม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนเหมือนเดิมครับผม จุ๊บจุ๊บ